ถ้ามีปัญหาหรือขัดต่อข้อ ระเบียบข้อบังคับ เราก็จะ ประท้วงทันทีเพื่อให้อยู่ในข้อบังคับ
เมื่อวานได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเย็นหลังจากมีการรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ มี การเคลียร์ความไม่เข้าใจในบางเรื่องนะครับ
สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ถึงขั้นจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้หรือยังในเชิงงานสังเคราะห์ยัง เกมของพรรคเล็กกำลังเกมอะไรนะเขาต้องการเจรจาพรรคเล็กก็เดินเกมเนี่ยต้องการเจรจา นะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะอย่างที่ผมเรียนแตกกันแบบนี้บางคนถามผมไม่จบยังไงแบบนี้รัฐบาลก็เละสิก็ต้องเจรจาตอนนี้เห็นได้อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาเจรจากัน นะก็รับปากเขาก็ยอมรับว่ามีการเจรจากันจริง ผมบอกแล้วไงความผิดพลาดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็คือไปส่งคนแข่งขันที่นคร นะครับไปลงพื้นที่แทนเทพไทยเสนพงศ์ซึ่งหาเรื่อง นะครับถึงแม้เทียบว่าพลังประชารัฐจะชนะขึ้นมาอีกหนึ่งคนมันก็ไม่ได้หมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะชนะใหญ่แล้วมันจะโอ้รัฐบาลจะมั่นคงเข้ม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ รอยร้าวที่เกิดขึ้นในพรรคร่วมรัฐบาล หลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์ นะครับได้เสีย พื้นที่ของนครไป นะครับ แล้วก็เทพไทยเสนพงศ์โดนศาลรัฐธรรมนูญชี้ก็ส่งน้องชายลงพลังประชารัฐส่งแข่งขันส่งลงด้วย แล้วก็ปรากฏว่ามีการใส่ร้ายป้ายสีกันเทพไทยเสนพงศ์ก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์จะแจ้งความเอาผิดกับพรรคพลังประชารัฐ คราวนี้ความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะพลังประชารัฐไปแย่ง พื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์ สุดท้ายไปฟังดูฮะมีการประชุมและเขาขอเคลียร์กันด้วยการเจรจา
ก็ ในส่วนก้าวไกลนี่เขาก็ช่วงนี้เขาก็มีดาวรุ่งเยอะแล้วก็เก็บข้อมูลไปมาก คือเราก็ไม่รู้ทิศทางและจังหวะ ของการอภิปราย เพราะเดี๋ยวนี้นี่มีเทคโนโลยีนี่เข้ามาเพิ่มมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบไลฟ์สดทั้งระบบ แผ่นต่างๆแต่ก่อนเราจะเห็นแผ่นชาร์ตนู่นชาร์ตนี่เดี๋ยวนี้ใช้เป็น เป็น ดิจิตอลหมดแล้วขึ้นป้ายขึ้นจอหมดครบเบ็ดเสร็จหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ มีทั้งภาพเคลื่อนไหวและไม่เคลื่อนไหวด้วยนี่ที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น พวกข้อมูลหลักฐานในการที่จะใช้ประกอบในการอภิปราย ซึ่งผมเองก็ต้องเรียนตรงๆนะฮะ ต้องมีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่คอยเฝ้าติดตาม ดูตลอดระยะเวลาของการอภิปราย ถ้าเริ่มต้น ถ้าเผื่อดูแล้วก็โอเคไม่มีอะไรไม่เกี่ยวข้องกับใครไม่กระทบสถาบัน ว่าไป แต่ถ้าเผื่อไปช่วงหนึ่งเกิดมามีอะไรก็ หมายความว่าเราจะต้องมีชุดหนึ่งที่ติดตาม อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดที่เข้ามาเป็นตัวประกอบในการอภิปราย ถ้ามีปัญหาหรือขัดต่อข้อ ระเบียบข้อบังคับ เราก็จะ ประท้วงทันทีเพื่อให้อยู่ในข้อบังคับ
นะคะตอนนี้พรรคเล็กดูเหมือนจะไม่หนุนเราในฐานะประธานมั่นใจว่าจะคุมเสียงโหวตได้ไหมอะ
เมื่อวานได้ยินถามท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วท่านก็ยืนยันว่าพรรคเล็กไม่มีปัญหาอะไร
เมื่อวานได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเย็นหลังจากมีการรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ มี การเคลียร์ความไม่เข้าใจในบางเรื่องนะฮะซึ่ง ในหลายๆเรื่องก็เป็นความเข้าใจผิดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นความ สับสนกันนิดหน่อยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาครับก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเพื่อให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวรัฐมนตรีแล้วก็ ในตัวของ แกนนำของรัฐบาลในส่วนต่างๆครับ
ถือว่าเคลียร์ใจกันหมดแล้วใช่ไหมคะเข้าใจกันด้วยดีใช่ไหมคะจริง
เข้าใจครับเข้าใจกันด้วยดีครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา อ <coughs> ย่างที่ผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้นะว่า มันจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นตอนหลังสื่อก็เริ่มเข้าใจเจาะเรื่องความขัดแย้ง นะครับณัฐพลก็ยอมรับมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วก็มีการเคลียร์กันเกิดขึ้น มีการแจ้งความดำเนินคดีเกิดขึ้นถึงการจะมีให้มีการยุบพรรคพลังประชารัฐกันเลยทีเดียว นั่นเราเห็นรอยร้าวที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างรัฐบาล อย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องคุยกันต้องเจรจากันเขาก็เปิดทำการเจรจากัน นะครับการเปิดทำการเจรจาเพื่อหาข้อยุติพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็บอกเจรจาได้ละไม่มีปัญหาละ นะคุยกันจบแล้ว เสียงโหวตเนี่ยเขาก็เชื่อว่าก็จะสามารถผ่านไปได้ก็มีการซักซ้อมหัวหน้าวิปรัฐบาลก็มีการซักซ้อมโดนคดี หัวหน้าก็โดนหัวหน้าวิปก็โดนด้วยนะครับ โดนคดีเกี่ยวกับฟุตซอลก็เหนื่อยเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่รัฐบาลโดยรวมตอนนี้ก็ง่วนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเดินเกม กลบข่าว นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีดารา นะครับที่โดนคดีเรื่องของอย.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวย30ล้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อนการพนัน ที่ถูกนำมาเป็นประเด็นทางการเมืองเร่งปฏิกิริยาเพื่อกลบข่าวทางการเมืองให้เบาลงแต่ยังคงไม่สามารถ ที่จะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองนั้นดูเบาลงไปได้ เพราะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง ของคนสั่งงานจากดูไบเพื่อเอาคนมาล้อม โดยปรากฏว่าขนคนเข้ามาเตรียมพร้อมไว้ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วล่วงหน้า และคราวนี้ก็คงจะมีการเคลื่อนไหวไปที่สภาผู้แทนราษฎรตามสูตร ช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในเชิงงานสังเคราะห์ ถูกไหมที่เขาทำการเจรจากันถูกแล้ว นะครับคำถามต่อไปก็คือว่า ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวว่าพรรคเล็กพรรคน้อย จะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีล่าสุด ทางพี่ชัดเตาปูนก็ยืนยันว่า4พรรคร่วม นะครับซึ่งก็รวมไปถึง4พรรคร่วมนะก็รวมไปถึงพรรคของ พลังท้องถิ่นไทยของพี่ชัดเตาปูนก็รวม16เสียงยืนยันว่ายังคงอยู่กับรัฐบาลต่อไป ในขณะที่เต้บอกว่า พรรคเล็ก ก็จะเสนอให้มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี นะครับข่าวลือต่างๆก็เกิดขึ้นว่าคนจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้ นะฮะก็มีคนเดียว นะคือประมุขของรัฐบอกมีอยู่คนเดียวที่สามารถสั่งได้ทำเมื่อประมุขของรัฐ นะครับจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจอยู่ในรัฐธรรมนูญ นะครับประเทศที่เป็นระบอบราชาธิปไตยสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ คนที่จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนะครับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยคนที่จะเปลี่ยนรัฐมนตรีได้ คือประมุขของรัฐรัฐไหนเป็นประมุขก็สามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้จากการเลือกตั้งเปลี่ยนได้จากการเปลี่ยนแปลงจากคำสั่งเป็นอำนาจทำได้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรนะมีคนถามใครเป็นคนเปลี่ยนมันก็เป็นอำนาจปกติตามหลักการปกครองพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยนะที่มี4หลักการปกครองเนี่ยนะ คือคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วก็ราชาธิปไตยเขามี4การปกครองมีแค่นี้ไม่มีมากกว่านั้นนะฮะก็ประมุขของรัฐคือคนที่เป็นมีอำนาจสูงสุดก็สามารถจะเปลี่ยนผู้จัดการได้ก็เหมือนบริษัท ที่มีประธานกรรมการบริษัทมีคณะกรรมการแล้วก็มีผู้จัดการแล้วก็มีหัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนกก็เปรียบเหมือนรัฐมนตรีผู้จัดการก็เหมือน นายกรัฐมนตรีใครเป็นคนเปลี่ยนได้คณะกรรมการบริหารหรือประธานจะเป็นคนตัดสินใจอยู่ที่อำนาจ นะครับที่ประเทศนั้นระบุไว้หรือบริษัทนั้นระบุไว้เป็นอำนาจของใครต้องมี2ใน3ต้องมีการประชุมก่อนแล้วแต่เนี่ยนะก็แล้วแต่อำนาจซึ่งแปลกไหมไม่แปลก แต่สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ถึงขั้นจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้หรือยังในเชิงงานสังเคราะห์ยัง เกมของพรรคเล็กกำลังเกมอะไรนะเขาต้องการเจรจาพรรคเล็กก็เดินเกมเนี่ยต้องการเจรจา นะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะอย่างที่ผมเรียนแตกกันแบบนี้บางคนถามผมไม่จบยังไงแบบนี้รัฐบาลก็เละสิก็ต้องเจรจาตอนนี้เห็นได้อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาเจรจากัน นะก็รับปากเขาก็ยอมรับว่ามีการเจรจากันจริง ผมบอกแล้วไงความผิดพลาดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็คือไปส่งคนแข่งขันที่นคร นะครับไปลงพื้นที่แทนเทพไทยเสนพงศ์ซึ่งหาเรื่อง นะครับถึงแม้เทียบว่าพลังประชารัฐจะชนะขึ้นมาอีกหนึ่งคนมันก็ไม่ได้หมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะชนะใหญ่แล้วมันจะโอ้รัฐบาลจะมั่นคงเข้มแข็งมันไม่ใช่มันสร้างรอยร้าวสร้างความขัดแย้งได้มาหนึ่งเสียงก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะฮะที่สำคัญมันอยู่เวลาแค่2 ปีมันไม่มีประโยชน์อะไรแค่แต้มเดียว ไม่มีประโยชน์ นะครับถ้าแพ้ขึ้นมาโอ้ตายละคะแนนนิยมรัฐบาลตกชนะขึ้นมาก็ zero sum game เสมอตัว ที่พอยังเป็นลบอีกเพราะว่าไปขัดแย้งกับประชาธิปัตย์อีกหาเรื่อง นะครับ อย่างที่ผมเรียนสุดท้ายต้องเจรจานี่เขาเจรจาแล้ว การอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นยังไงเขารู้หรือยังรัฐบาลก็รู้ละ ว่าจะมีคนไปล้อมตอนนี้มีการเตรียมพร้อมเอาม็อบมาล้อมสภาผู้แทนราษฎร นะครับก็จะเกิดการปะทะกันต่อต้านกันอย่างที่ผมเรียนในเชิงงานสังเคราะห์มีทางเดียวนะเปิดยุทธการไต่ลง ไม่เปิดทำไม่ได้โอเคตอนนี้ลุยเสี่ยโป้ละตอนนี้จะไปลุยหลงจู้ เรื่องปปงใช้กฎหมายปปงดำเนินการมันต้องมีคนอื่นๆเนี่ยม็อบอาจจะมาเกี่ยวข้องถ้าไม่เรียกดำเนินการนะเอาโท <laughs> เห็นไหม ไอ้แมวทักษิณก็เร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเรื่อยๆๆละ ต้องแก้รัฐธรรมนูญถึงจะเป็นประชาธิปไตย นะ เขาเรียกว่าไงต้องแก้จนนะก็ใช้วาทกรรม ไลเออร์ วาทกรรมเดิมที่ไทยรักไทยเคยทำมาก่อนจนโดนยุบ เป็นกลยุทธ์เดิม เขากำลังเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างหนักการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างหนักครั้งนี้ มีเป้าหมายที่จะคว่ำพลเอกประยุทธ์นะฮะเพื่อต่อรองทำการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยต่อรองให้มีการนิรโทษกรรม อย่างไรก็ตามผมยืนยันเชิงสังเคราะห์พลเอกประยุทธ์ชนะแน่แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเหนื่อยนะลุง ผมเรียนยืนยันนะเฉพาะช่วงเมษา นะฮะซึ่งสังเกตนะเขาจะวางม็อบเนี่ยช่วงระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจและเขาเริ่มวางเกมไม่ช่วงหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับการเมืองดูให้ดีมันลึกซึ้งซับซ้อน ซ่อนเงื่อนแต่เป้าหมายสูงสุดในระหว่างนี้ระยะใกล้คือช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่พลเอกประยุทธ์พลิกปิดเดียวนะพีดเนี่ยนะ <laughs> หนีให้ได้แล้วกันม็อบอ่ะ โดนเป็นแถวแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นึกถึงนิดนึงตลอด70 ปีของรัชกาลที่ 9 ที่ผ่านมานี่ ระลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไงท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านทำอะไรมาเพราะอะไรแล้วมีผลอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลเพิ่งจบไปเนี่ย เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย เพราะรัชกาลของพระองค์ท่านด้วย ใช่หรือไม่ นี่เรื่องจริง เราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทางการเรียนท่านก็จัดให้ก็มาคิด สำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งั้นก็อาจจะตกท่อตกคูไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ จะ ตั้งใจเล่าเรียน หางาน ที่ดีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวม ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการ ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้เพื่อนร่วม ชาติของเราร่วมสังคมของเรา มีความสุข อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีหรือคิดว่าไม่ค่อยดี ก็ดูพิจารณาว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็ละเว้น อะไรที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็ ปฏิบัติ
ชิราลงกรณ์องอาจชาญสมรเกียรติขจรเรื่องลือไกล พันธกิจอันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันไกลเป็นดังชัยของประชา ประนมกรสดุดี เกษีเมืองวันทองพระเกียรติจงวัฒนาทั่วฟ้าดิน องอาจงานชาติสมรเกียรติขจรเรื่องลือไกล พันธกิจอันยิ่งยงที่ดำรงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา ประนมกรสดุดีธงเกษีเทิดวันทาพระเกียรติของวัฒนาคู่ฟ้าดิน น้อมประนมถวายชัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณเจริญชนคู่ฟ้า